ตื่นเต้นเอามาให้ดูก่อน 3T 2021 นะ ก็คือก็จะเหมือนกับที่เราเรียนเลย แต่ว่ารูปแบบมันจะ แปลกตาไปสักนิดนึง ก็คือแม่น้ำจะมี2เส้นนะ ก็ยังมีเส้นกลางแม่น้ำอยู่ มีเทนอยู่ มีแนวรับแนวต้านอยู่นะคะ แต่ตัว TDI นะคะ มันจะแตกต่างไป ก็คือเราไม่ต้องมานั่งจ้องแล้วว่า เขียวตัดแดงเขียวขึ้นหรือลงหรือยัง เราก็จะมีนี่ค่ะ สีแดงๆบอกเห็นป่ะ และในตัว Sto ข้างล่างของเราก็จะมี dot แดงๆด้วย นั่นแปลว่า ถ้ามี dot มีแถบแดงๆ มีพระอาทิตย์ มีลูกศรปุ๊บ โอกาสที่เราจะเตรียม sell มีแน่นอน เห็นไหมง่ายไหม มี dot ขึ้นนะครับ เตรียม buy นะครับ ยังไม่เข้า เห็นปะ อย่างนี้เราก็อาจจะไม่ได้เล่นหน้า buy เลย เพราะว่าไม่มีแถบสีฟ้าขึ้น แต่ถ้าจะเก็บสั้นแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าก็จะมีความเสี่ยง เรารอให้ครบองค์ประกอบ 1 2 3 แบบนี้ sell นี่คือที่ time frame H1 นะ ที่ว่าทำไมยายถึง sell GU มาตลอด ตอนนี้มาดูต่อนี่นะคะ พอเป็น time frame H4 แล้วก็เก็บได้ปุ๊บ เห็นปะ แล้ววันนี้ที่ทำไมยายถึงบอกว่า เอ้ย เรารอได้ เพราะว่าอันนี้ มีนี่มา แล้วก็มีพระอาทิตย์ มีลูกศรสีชมพูเล็กๆมาเห็นไหม แบบนี้เราก็อดทนรอได้ จริงๆเราสามารถถือรอ แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ เราได้กำไร100กว่าจุด 200กว่าจุด เราก็หยุดตามแผนของเราไปนะคะ ก็ตอนนี้ถ้าเรา เทรดกันเป็นมากขึ้น เทรดเองได้ เราก็รอแต่ละรอบได้ ก็เปิดพอร์ตมาเทรดอย่างละคู่เงิน เดี๋ยวให้ดู NU ทำไมยายถึงเทรด NU นะ NU เห็นไหม มี NU ด้วย เห็นปะ ระบบเราตรงมาก เหมือนเดิมเลย แต่เพียงแค่หน้าตา จะแปลกๆไปเท่านั้นเอง หน้าตาก็จะแปลกๆไป มันจะมีช่วงที่ NU ขึ้น เห็นไหมจำได้ไหมที่เราหยุดเทรดไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับมาเทรดใหม่ อีกรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้เห็นปะหน้า sell มาขึ้นมาครบเราก็ buy เนี่ย sell buy แป๊บนี้เองไม่ยากเลย อ๋อแต่อันนี้เราเล่นเราก็จะไม่เทรดหน้า sell เพราะว่า ไม่มีตัวแถบสีแดงขึ้นมานะ ก็ต้องมีองค์ประกอบครบแบบนี้ ก็ที่เห็นชัดๆก็วันนี้แล้วก็มี UJ อีกคู่หนึ่ง UJ UJ วันนี้ยายไปเทรดที่ห้องเล็กก็จะเป็นเนี่ย1 2 3แต่ว่า มันมี sideway เรื่อยๆ ซึ่งยายก็ หยุดเทรด UJ ไปพักหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเปิดเมื่อเช้านี้ เนื่องจากองค์ประกอบมันครบ1 2 3ถึงแม้จะไม่มี ตัวแถบนี้ก็ให้อิงจากตรงนี้ได้นะ ยายก็เลย buy ก็ปิดกำไรไปแล้วประมาณ 200 จุด ก็แบบนี้ ดังนั้นตอนนี้ก็คือทางมิเตอร์อะไรเราแทบจะไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเราสามารถ buy ทั้งเล่นได้ทั้งขา buy และขา sell ขา buy และขา sell นะ แต่ว่าก็ยังให้อิงเทรนอยู่ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็นอนหลับฝันดีทุกคน